โอ้ พี่น้อง โอ้ สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนครับ ชาวไทย ชาวลาว ชาวต่างประเทศครับผม มื้อนี้เป็นซี่โครงหมูตุ๋นนะครับ หรือว่าพะโล้หมูครับพี่น้อง เปลี่ยนเมนูครับมื้อนี้ มีหลายๆ คนรอเห็นกินแต่ดิบครับ เลยเปลี่ยนเมนูครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อก็สิเอ็ดซอยจุ๊แล้วครับพี่น้อง มามื้อนี้ได้ซี่โครงครับ แจ่วซีฟู้ดแซ่บๆ ครับพี่น้อง กินนำเดียวครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ มา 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 โอ้โห มา มาครับ ขออนุญาตขออภัยผู้ที่บ่กินแอลกอฮอล์นะครับ ขออนุญาตจวดจักหน่อย มาพี่น้องครับ มื้อนี้ไม่ต้องใส่ข้าวครับมื้อนี้ โอ้ ตับ เป็นเมนูหมูนะครับมื้อนี้ ถ้าเป็นเนื้อก็ต้องซอยจุ๊ครับ ถ้าเป็นเนื้อสิมีเฮ็ดสุกเลยครับ สิจุ อู้ อู้ ครับ ครับ ฮ้อนๆ เลยครับ มา มากินข้าวนำเดียวพี่น้อง มื้อนี้กินสุกครับ เพิ่นว่ากินสุกเข้าเบิ่งเลยครับ เห็นกินแต่ดิบครับ มื้อนี้ก็อยู่กระท่อมน้อยนะครับ มื้อนี้ฝนตกครับอยู่ทุ่ง ตอนนี้นะครับ พี่น้อง ขอโทษขออภัยนะครับ มา กินนำเดียวครับมื้อนี้ เมนูหมูตุ๋นพะโล้ครับ ผักกับครับ ฮ้อนครับพี่น้อง ต้มไว้ชั่วโมงนึงครับเนี่ย เอาตอนนี้นะครับ ต้องแห้งเลยครับพี่น้อง ยังฮ้อนอยู่ โอ้โห ของสิเลยครับ บัด ขออนุญาตจุ่มหน่อยครับ มา เห็นคักๆ ครับพี่น้อง มา ขอโทษขออภัยผู้ที่บ่ทันกินข้าวนะครับ โอ้โห ยั่วๆ เลยครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นยังกินจุครับพี่น้อง โอ้ สุดๆ ตับตอนยาวๆ ครับ มื้อนี้กินสุกครับพี่น้อง โอ้ โอ้ น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ หมูตุ๋นน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานนะครับ กำลังเปื่อยพอดีครับพี่น้อง กระดูกอ่อนๆ ครับ ซี่โครงอ่อนนะครับ ต้มไว้ชั่วโมงนึงครับ ซดน้ำจักหน่อย ส่วนนี้มันแซ่บนะครับ อ่อนดีครับ นะ เมนูนี้ครับ อ๋อ โอ้โห โอ้โห ยั่วๆ เลยครับ ขออนุญาตกัดคำใหญ่ครับ คำนี้ หวานครับ พอดีนุ่ม อื้อหือ นุ่มครับพี่น้อง ต้มได้พอดีเลย ตุ๋นนะครับ นี่เป็นตับ ครับ นี่ครับ ราดลงไปเลยครับ โอ้ น้ำจิ้มราดลงไปเลยครับ ครับนี่ อ๋อ ถ้าเอาไปย่างอีกรอบหนึ่งก็สิแซ่บครับพี่น้อง เฮาต้มแล้วก็ไปย่างอีกรอบหนึ่งแซ่บ เปื่อยพอดีเลย แซ่บๆ เลยครับ นุ่มพอดีครับ อ๋อ เปื่อยๆ เลยครับ โอ้ ตับคำนี้ครับ แซ่บๆ เลยครับ ตับ ขอโทษขออภัยนะครับ ผู้ที่บ่ทันกินข้าวครับ อ๋อ ถ้าเป็นตับงัวนี่สิหวานเลยครับ อันนี้เฮาต้มสุกคักมันสิหยาบ ผักบ่หลายครับมื้อนี้ นะครับ เปื่อยพอดีสิง่ายครับพี่น้อง อื้อหือ แซ่บแล้วนะครับ เบิ่งตัวนี้ครับ เปื่อยแบบแซ่บๆ นะครับ น้ำจิ้มราด โอ้ เอาลงไปเลยครับ เดี๋ยวยั่วนะครับ ถ้าเอาไปย่างอีกรอบหนึ่งสิแซ่บกว่านี้ครับ สิหอม เพื่อซอสกระเทียมพริกไทยครับ เปลี่ยนเมนูครับมื้อนี้ มีเอฟซีว่าเห็นกินแต่ดิบนะครับ มื้อนี้กินสุกนะครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดสูตรน้ำจิ้มแจ่วขม แจ่วจุให้เบิ่งนะครับ คลิปหน้าครับ อู้ ครับนี่ ขออนุญาตนะครับพี่น้อง เนื้อแตะ คล้ายๆ ซี่โครงแกะ ลืมทิชชู่มา โอ้ สุดยอดครับวันนี้ เอามา กินเบิดแล้วครับพี่น้อง อิ่มแล้วบัดนี้ ขอตับอีกครับ ถ้าเป็นตับงัวสิหวานจ้วยๆ นะครับ อันนี้เฮาต้มสุกหมด ขออนุญาตกินน้ำครับ โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้อง มา กินข้าวนำเดียวนะครับ อิ่มแล้วครับบัดนี้ ช่วงนี้ก็เกิดอุทกภัยหลายบ้องหลายบ่อนครับ พี่น้องก็ฝากดูแลเจ้าของครับ ฝนตกพายุเข้าครับช่วงนี้ ทางภูไทน้อยก็ขอส่งกำลังใจให้เอฟซีที่อยู่ทางต่างจังหวัดนะครับ มื้อนี้ก็เฮ็ดสุกครับ มื้อนี้เป็นซี่โครงหมูตุ๋นกับตับครับผม ก่อนสิจากกันก็ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยก็ดลบันดาลให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ ครับ อายุ วรรณะ สุขะ พละครับผม ท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม